บรรยากาศบนภูเรือครับ อากาศตอนเช้า คนมาหลายครับพี่น้อง อยู่ถึงภูเรือครับ มาฮอด ตีห้า ตอนนี้กำลัง คุณครับตะเวนกำลังขึ้น
นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะ
ตะเวนกำลังขึ้นครับ สวยครับสวยสวยสวย ที่ไปไหว้พระครับ พูดทางไปไหว้พระ กำลังย่างครับ อากาศตอนเช้า ภูเรือจังหวัดเลย หกโมงครึ่งตอนนี้อากาศ อยู่สิบสององศาครับ สิบสององศาเซลเซียส ดอกไม้ก็งามครับดอกไม้ สวยครับ ตอนนี้ไปไหว้พระก่อนครับ ไหว้พระอยู่ครับ คุณครับพี่น้องลาวเลยเอ็ด ลาวเลยเอ็ดที่มาวัด รถปีนภูมาหันเหี่ยวแตกเหี่ยวแตนพี่น้อง ครับบรรยากาศ บรรยากาศรอบข้าง
ไม่ไหวเราจะไปต่อ
นี่ครับกำลังไหว้พระ ตอนนี้ให้สาวๆเพิ่นไหว้พระก่อนครับ กำลังตั้งอกตั้งใจ ผู้ที่เดินทางไกลก็มี มาเที่ยวเมืองไทย
จับกินทานบ้านเกิดอ่ะ
อืม อันนี้ก็สาวเทคนิค แต่เรียนบ่ทันหูเรื่องอยู่พะนะ นี่ว่าขอพรขอพรอีหยังบุ จับดีๆเด้อดีๆเรื่องสั้น
เจ้าก็กองดำ
เออ
เจ้าก็คือดำเดียว มันไม่ใช่
เอาเครื่องขึ้นมาสูงแท้ โทษเด้อหลวงพ่อเอ้ยว่าหันค่าถ่ายรูป
ใจ
เขาเจ้าก็เปลี่ยนกัน
เออ เดี๋ยวบ่ทายแต่มุมเก่าดอกจอย น้องดีจอย
กำลังใส่รองเท้า จะไปที่ต่อไป
โอ้ยลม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 
สวย มันสวยมันก็เลยนั่น มันสายอ่ะแม่
ไปพี่น้องเดินทางต่อ เอาไปทางใดล่ะ โอ้ทางพี่ครับ กำลังใส่รองเท้าอยู่กับมี ไปต่อครับ นี่ครับ สูงสุด บ่แม่นสูงสุดแดนสยามนี่ครับสูงสุดแดนสยามอยู่เชียงใหม่ อันนี้ยอดภูเรือครับ
เฝ้าท้ายแล้วเฝ้าลงไปเด้อพ่อใหญ่
ยอดภูเรือ
พ่อใหญ่ มันเราไปรอบนึง
พี่น้องป้องปายเฮามาหลายหลาย เมื่อกล้องถ่ายบ่ทันบ่ทันเซาเดี๋ยวนี้ลงวิดีโอไปติดตามใน YouTube เด้อครับผู้ใดอยากเบิ่งเจ้าของ อิสานพามั่วเข้าไปเบิ่งเด้อครับ รับรองว่าเห็นทุกคนหน้าใหญ่หน้าบานก็เห็นหมด
ไปไป
เอาตอนนี้จบคลิปนี้ไปสักก่อนนะครับเนาะ